หลายปีก่อนหนูนอนเอาขาออกไปทาง ประตูหน้าบ้าน เข้าใจว่าคงหมายถึงเอาเท้าชี้ไปหน้าบ้านนะ แม่หนูเตือนแล้วว่ามันไม่ดี แต่หนูไม่ฟัง พอหนูหลับตาไปสักพักขยับไม่ได้แล้วหนูได้ยินเสียงก้องกังวานว่าเราคือยมบาล เสียงน่ากลัวมาก หนูกรี๊ดแล้วก็ขอให้เจ้าที่ช่วยแล้วเขาก็พูดอีกประโยคแต่หนูไม่ได้ฟังพยายามกรี๊ดอยู่ หนูตกใจมากขยับตัวไม่ได้นะอยากถามว่านั่นคือยมบาลจริงหรือเปล่า จริงๆคิดว่าจะไม่ถามเพราะกลัวค่ะแต่มันสงสัย เรื่องของการปรุงแต่งจิตในขณะหลับเนี่ยนะ อะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ว่า อยากจะพูดอย่างนี้เป็น3กรณีนะ กรณีแรกนะครับคือยมบาลเนี่ยอยู่ๆไม่มาปรากฏตัวเล่นหรอกนะไม่มาเอาตัวกันเล่นๆไม่มาขู่กันให้กลัวเล่นๆถ้ามานี่มาจริงเลยนะฮะแล้ว ยมบาลเองจริงๆแล้ว ถ้าเอาตาม ความเชื่อของผมนะครับก็คือ ตัวความตายนั่นแหละตัวการตายของเราเองตัวจิตของเราเองที่มันดับลงไปนั่นแหละนั่นยมบาลของแท้นะฮะนิมิตที่ เราเห็นหรือว่าเล่าสู่กันฟังเนี่ย มันก็ จะว่ายังไงดีคืออย่างแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็มีนะแต่ว่าจะไม่ใช่ยมบาลในลักษณะมาเอาตัวไป ภพภูมิอื่นนะแต่จะเหมือนกับนุ่งสรงแดงมาเลยนะแล้วก็ประกาศตัวชัดว่าเป็น พญายมนะเป็นยมทูตหรือว่าเป็นผู้ที่ จะทำการลงโทษหรือว่าเอาตัวไปเข้าสู่ขุมนรกอันนั้นชัดเจนเลยว่ามีหน้าที่แบบประมาณว่าเป็นนิมิตแสดงนะว่าจะมีการเอาตัวไปลงโทษนะในภพภูมิที่ต่ำที่สุดเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจมากที่สุดนะอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าถ้า จะมาเขามาเอาตัวไปเลยไม่ใช่ มาหลอกกันเล่นๆนะครับ กรณีที่สองคือ เรื่องของ เสียงที่ได้ยินหรือภาพที่เห็นในขณะหลับฝัน มันมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะคือเราฝันไปเอง จิตปรุงแต่งไปเองอย่างในกรณีที่เราได้รับคำเตือนจากคุณแม่ว่าอย่าหันเท้าออกไปทางหน้าบ้านมันไม่ดีแล้วเราก็เกิดการคิดอยู่ในใจว่า คุณแม่จะรู้อะไรจริงนะหรือว่าโบราณบอกเล่ากันมาเนี่ย มันจะมีให้ มีไอ้ที่เป็นความจริงเนี่ยคง นะหาได้ยากเต็มทีคือนึกไปต่างๆนานาในทำนองดูถูกหรือว่าในทำนองที่มันมีความลบหลู่อยู่นะฮะแล้ว ถ้า เหมือนกับมีคนเนี่ยนะโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าไปลบหลู่หรือดูถูกแม่พ่อแม่มากๆเนี่ยบางทีมันมีการปรุงแต่งในแบบที่เป็นอกุศลมาก แล้วถ้าหากว่าฐานเดิมของเราเนี่ย มีความสว่างอยู่นะ แล้วไปเกิดความขัดแย้งนะกับไอ้กระแสอกุศลแบบนี้ที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ย มันก็ไปลงโทษตัวเองได้ ในเวลาหลับในเวลาฝันนะครับก็อาจจะไปปรุงแต่งเสียงอะไรที่มันน่ากลัวขึ้นมาหรือว่าภาพอะไรที่มันน่าสยดสยองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข็ดหลาบหรือว่าเกิดความรู้สึกเหมือนกับโอ้ยตายแล้วนี่เนี่ยไปลบหลู่พ่อแม่นะไปลบหลู่ไอ้คำครูบาอาจารย์หรือว่า โบราณอาจารย์ที่ท่านว่ากันไว้เนี่ยเอาเจอของดีเข้าแล้วแล้วก็ทำให้เข็ดทำให้เกิดความหลาบจำทำให้เกิดความรู้สึกเคารพยำเกรงคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นอะไรแบบนี้อันนั้นก็เป็นไปได้แต่มันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคือฐานของเราเนี่ยต้องมีแนวโน้มที่จะให้มีความอยากหัวอ่อนอยากเชื่อฟังพ่อแม่อยู่ด้วยมันถึงไปปรุงประกอบกันขึ้นมาเป็นนิมิตที่ทำให้เกิดความเข็ดหลาบได้นะ กับกรณีที่3เมื่อกี้กรณีแรกคือถ้าของจริงมาเอาตัวเลยกรณีที่2จิตของเราปรุงแต่งไปเองกรณีที่3คือว่า มีเทวดา หรือไม่ก็จิตวิญญาณที่ต่ำกว่าระดับของมนุษย์ นะจำพวกเปรตหรืออสูรอะไรทำนองนี้เห็นเราแล้วเกิดความรู้สึกหมั่นไส้นะที่เราหัวแข็งเราดื้อด้านหรือว่าอยากจะนึกกระเซ้านึกอยากจะกระทุ้งนะให้ มี คือพูดง่ายๆว่ามากระเซ้าเล่นหรือว่ามานะทำให้เกิดความขวัญหนีดีฝ่ออะไรนะหรืออาจจะเป็น อะไรสักอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับเรานะในทางใดทางหนึ่งนะ เขามีฤทธิ์มากพอที่จะมาสำแดงเดช นะแล้วก็รู้ว่าเราจะกลัวอะไรมากที่สุดเขาก็ นะแสดงสิ่งนั้นแหละออกมาให้เราเห็นให้เราได้ยินในขณะหลับฝัน นะมันแยกออกเป็นได้หลายกรณี แต่กรณีที่น่าสนใจมากที่สุดเอาไอ้ที่เราสามารถรับรู้ได้นะครับก็คือนะฟังเหตุผลของผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีเหตุมีผลมากพอเราทำได้เราก็ทำเถอะนะแต่ถ้าหากว่าเหตุผลของผู้ใหญ่ ไม่ดีพอเราต้องมีวิธีที่นิ่มนวลแล้วก็มีความเมตตา ต่อคำสอนของท่านไม่ใช่มีอาการลบหลู่มันถึงจะมีการปรุงแต่งในทางที่ดีในทางที่เป็นความสว่าง คือไม่เชื่อท่านได้ถ้าเห็นว่าคำของท่านเนี่ยไม่ประกอบด้วยเหตุผล นะเพราะไม่งั้นถ้าขืนพ่อแม่ใช้ให้ไปผิดศีลใช้ให้ไปฆ่าตัวตายใช้ให้ไปฆ่าคนอื่นเนี่ยนะเราก็ต้องทำตามหมดมันไม่จำเป็นต้องทำตาม คำของพ่อแม่เสมอไปแต่อย่าลบหลู่กันแล้วกันอย่าดูถูกอย่ามีความคิดที่เป็นอกุศลต่อพวกท่านก็แล้วกันพยายามมีความเมตตาต่อท่าทีหรือว่าความคิดเห็นของท่านกันมากๆนะถึงแม้ว่าเราไม่เชื่อเราก็มีคำอธิบายที่ดีได้หรือถ้าหากอธิบายไม่ได้เราก็มีวิธีเงียบที่ จะไม่ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกระคายขึ้นมาได้ แล้วในเรื่องของทิศทางเนี่ย มันบางทีนะคือเดี๋ยวนี้เขาอธิบายกันเป็นวิทยาศาสตร์เขาไม่ใช่แค่หลักฮวงจุ้ยเขาบอกว่าถ้านอนขวางคลื่นแม่เหล็กหรือว่านอนตามคลื่นแม่เหล็กกระแสคลื่นแม่เหล็กอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันมีผล นะก็อาจจะ ทำให้นอนแล้วฝันดีฝันร้ายมากขึ้นหรือว่านอนแล้วทำให้นะคือพอมัน อันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งนะแต่เท่าที่อ่านมาเนี่ย เหมือนกับเขามีการทำการวิจัย ในเรื่องทิศของการนอนทิศของการหันหน้าไปทำงานนะมันมีเรื่องที่ลึกลับ นะแต่ว่าเป็นธรรมชาติจริงๆเป็นวิทยาศาสตร์ที่ เริ่มที่จะแกะรอยได้นะเริ่มที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันมีผลอยู่นะไม่ใช่ว่า เรื่องของทิศนี่เป็นเรื่องเหลวไหลนะก็อันนั้นก็คงไม่ได้ลงลึกเพราะว่าผมไม่ได้ทราบ วิธีค้นคว้าวิจัยอะไรของเขามากนะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เชื่อทันทีด่วนตัดสินทันทีว่าไม่จริงเนี่ยนะในภายหลังเขาก็สามารถพิสูจน์กันมาได้มากนะครับว่าอะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่นะฮะอย่าเพิ่งด่วนไป กล่าวว่าคำโบราณนี่เหลวไหลไปทั้งหมดคือบางอย่างมันเหลวไหลจริงๆอ่ะนะบางอย่างมันเชื่อไม่ได้จริงๆนะแต่ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องค่อยๆพิสูจน์กันไปต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับว่ามัน มีเหตุผลอะไรซ้อนๆอยู่ที่เราไม่เข้าใจไหมนะ